กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
ไม้เกาวัวครับ ประดิษฐ์เองนะครับนี่นะครับ เอามาฝึกวัวให้เชื่องแล้วก็จัดท่าวัว นะครับ เวลาประกวดเราต้องใช้ไม้เกานี่นะครับ จับท่ามันนะครับให้มันนิ่ง อันนี้เป็นประดิษฐ์เองจากไม้ไผ่ครับเนี่ย แต่ไม้นี้ซื้อมาครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ความ ทันสมัยความเท่จะเป็นตัวนี้ อันนี้ราคาหลักร้อยอันนี้ราคาหลักสิบนะครับสิบบาทนะครับ ก็เราซื้อหัวนี้มาเนี่ย เป็น ไม้สอยสอย เสื้อผ้าตามร้านนะครับ หัวไม้สอยเรามาประดิษฐ์เรามาตัดออก แล้วเรามาใส่ประกอบแล้วก็ ขันน็อตเข้าไป เกาได้เหมือนกันเดี๋ยวจะเอาไปสาธิตให้ดูนะครับกับตัวในคอก อันนี้ก็ซื้อมาหลักร้อย อ่ะนี่ไม้แบบโบราณ พอเกาปุ๊บมันก็จะหยุดเลยครับ ตัวนี้เพิ่งเพิ่งหัด ตัวนี้เพิ่งเริ่มฝึกนะครับ เริ่มฝึกก็เวลาใช้ไม้เกามันก็จะเริ่มนิ่งนะครับ เกาใต้ราวนมขาหน้านะครับ บริเวณลูกมะพร้าว จะทำให้วัวนิ่งนะครับอยู่ใต้บริเวณนม หัวนี่เราก็ลบเหลี่ยมนะครับให้ให้ให้เหลี่ยมเหลี่ยมหายเลย คือวัวนี่มันมันโดนเกา มันจะรู้สึก อ่า อาจจะเป็น อะไรล่ะเขาเรียกอะไร มีแห้งเลยนะ รู้สึกสบาย รู้สึกชิวๆ เหมือนเราแหละโดนนวดโดนเกาบางคนโดนนวดโดนเกาอาจจะชิวๆเคลิ้มๆนะครับเหมือนกัน วัวเหมือนกัน โดนเกาอย่างเงี้ยมันก็จะเคลิ้มๆชิวๆสบายๆนะครับมันก็จะนิ่ง ทีนี้เราก็จะจัดท่าจัดอะไรมันก็จะได้ง่ายนะครับ อ่าทีนี้เอาไม้ราคาหลักร้อย เมื่อกี้หลักสิบบาท จุดเกาก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้าวัวยกหางแสดงว่ามันชิลแล้วมันรู้สึกสบาย เคลิ้มแล้วนะครับ เราก็จะฝึกท่าฝึกความนิ่งของมันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอ ไม้เกา ไม้จัดท่านะครับแบบประดิษฐ์เองง่ายๆราคาสิบบาท กับไม้ที่ซื้อมาจากงานประกวดวัวครับอันนี้ราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ